เรามาดูดวงหรือว่ามาพูดถึงท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของเดือนมิถุนายนนี้นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้านี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ของเดือนมิถุนายนนี้ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็มักจะมีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านถือว่าดวงของท่านนั้น เทวดาก็ได้เปิดให้ดวงของท่านได้มีโชคมีลาภรับแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานนั้นก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีงานเข้ามารอดีกว่าท่านรองานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นถือว่าดวงของท่านกำลังดีในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความรุ่งโรจน์มีความสดใส เนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย ในช่วงของวันที่ยี่สิบสามนี้คือดาวพระพุธจะเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ท่านที่เกิด อยู่ในวันเสาร์นั้นมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานท่านจะมีงานทำที่ดีบางคนที่ว่างงานหรือว่าตกงานมาเป็นเวลานานท่านก็จะมีงานทำในช่วงต่อไปนี้นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านจะลงทุนอะไรท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็จะได้โชคได้ลาภอย่างเต็มไม้เต็มมือการลงทุนนั้นท่านจะมีโชคและจะมีโอกาสได้กำไรกำไรการลงทุนนั้นจะไม่สูญเปล่า ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้น มาแรงมาดีทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่าน ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทาง ท่านเคยลงทุนอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้เงินในก้อนนั้นที่ท่านลงทุนไว้ ได้เงินได้ทองหมุนเวียนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือจะเป็นของที่มีค่าแพงๆท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จะมีคนให้กำลังใจ และจะมีคนให้การสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็จะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือท่าน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะมีงานเข้ามารอท่านอยู่เรื่อย แสดงว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีงานทำอยู่สม่ำเสมอ งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วย ดีกว่าบางคนบางท่านนั้นอาจจะไม่มีงานอันนี้ก็ถือว่างงาน อันนี้ชาวท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีงานเข้ามารอท่านอยู่ในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์หยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยการไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นการดีสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำเดือนมิถุนายนนี้เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง การเงินการทองท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปหา ยี่สิบห้า นี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากบางคนก็เอาไปหมุนเอาไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่น ก็ได้เงินปันผลมาอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงอย่างมากๆในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า จะดีมากๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะประสบกับสิ่งที่ ดีๆสิ่งที่เลวร้ายจะคลี่คลายหายไปศัตรูคู่แข่งก็จะไม่มีในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์รับรองว่าดวงของท่านนั้นจะมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่นทำอะไรก็ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีภูมิรู้มีปัญญาทำอะไรก็มีความสำเร็จก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรจะค้าขายหรือจะลงทุนเกี่ยวกับเกษตรกรก็ถือว่าดวงของท่านนั้นไปได้รอด ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน เรามาดูในเรื่องของโชคลาภในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปหาวันที่ ยี่สิบห้า นี้โชคลาภของท่านจะมีเป็นระยะระยะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็มีคนให้กำลังใจ มีคนให้การสนับสนุนท่านแต่หากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงระหว่างนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อน หรือบางคนอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของเดือนมิถุนายนนี้บอกได้เลยว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองสิ่งของดีๆจะมีเข้ามาหาท่าน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไปหาถึงวันที่ สามสิบ นี้ อันนี้ท่านระวังไว้บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ไปหาวันที่ สามสิบ นี้ จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยท่านระมัดระวังให้ท่านประหยัดไว้บ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้นสิ่งของที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้ออย่าไปจ่าย สิ่งไหนที่จำเป็นค่อยจ่ายค่อยว่ากัน ในช่วงนี้ท่านประหยัดไว้บ้างนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไปถึง สามสิบ ของเดือนมิถุนายนนี้รายจ่ายท่านจะมีเกิดขึ้นบางครั้งบางคราวท่านอาจจะต้องซ่อมของใช้ในบ้านหรือว่าของใช้ในครัวเรือนหรือของใช้ต่างๆที่ท่านทำงานอยู่ในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเป็นสิ่งของที่จำเป็น อาทิเช่นตู้เย็นพัดลมหรือว่าโทรทัศน์หรือว่าเครื่องใช้ต่างๆอันนี้อาจจะมีการชำรุดเสียหายหรือว่ามีการผุพังหรือว่ามีการหมดอายุ การใช้งานอันนี้ท่านก็ต้องเปลี่ยนหรือว่า ท่านก็ต้องไปซื้อไปหาอันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างให้ท่านระวังเอาไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะจ่ายเกินตัวให้ท่านระมัดระวังไว้แต่สิ่งดีๆก็มีอยู่บ้าง ในช่วงนี้ในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านจะคบใครพูดอะไรกับใครให้ท่านระมัดระวังอาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวัง ให้ดีท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแป ด ยี่สิบเก้า ไปถึง สามสิบ นี้ ให้ท่านระวังไว้อย่าใจร้อนการใจร้อนอีกอย่างหนึ่ง จะทำให้งานของท่านนั้นสะดุดติดขัดได้ การทำงานร่วมกันอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือการใจร้อนและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนก็ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจา บางครั้งบางคราวอารมณ์ก็อย่าร้อน ให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่จะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปวุ่นไปวายอะไรกับใครจะเป็นการดีในช่วงของวันที่สามสิบนี้ให้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อย่าให้ใครเขายืมในเรื่องของการเงินการทองเป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วเขาเห็นว่าเราใจดีเขาอาจจะไม่มาคืนเราก็ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมจะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้สิ่งดีๆนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ดีๆนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของโชคลาภก็มีในเรื่องของความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาอะไรก็ตกลงกันได้เอาอกเอาใจทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์มีแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ท่านต้องระวังก็ตามที่เราบอกไปแล้วให้ท่านได้รับฟังกันการฟังดูดวงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เรียกว่าเป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อให้เป็นความสว่างไสวเรารู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติและเราจะได้ป้องกันได้สิ่งไหนที่ดีเราก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังนั้นก็ถือให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้ท่านฟังแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี